เจ็ด พยสะ ท่านเกิดในวรรณะไวยสยะวงเล็บแพทย์ในตระกูลเศรษฐีแห่งเมืองพาราณสี แคว้นกาสี มีนามเดิมว่ายสะ ยสะมีชีวิตฆราวาสที่สมบูรณ์พูนสุขทุกประการ ท่านอยู่ในปราสาทสามฤดูมาตั้งแต่อายุย่างเข้าวัยหนุ่ม เช่นเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะ โดยที่เมื่อถึงฤดูหนาว ก็อยู่ในปราสาทประจำฤดูหนาว เมื่อถึงฤดูร้อน ก็อยู่ในปราสาทประจำฤดูร้อน เมื่อถึงฤดูฝน ก็อยู่ในปราสาทประจำฤดูฝน ยัสสะ แต่งงานกับหญิงสาวที่มีตระกูลเสมอกัน แต่ไม่ปรากฏชัดว่าได้มีบุตรธิดาด้วยกัน สำหรับตัวท่านเองนั้นสันนิษฐานได้ว่า คงจะเป็นบุตรชายคนเดียวของตระกูล ทั้งนี้สังเกตได้จากการที่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การมีปราสาทอยู่ในสามฤดูนั้น เป็นเครื่องบ่งบอก ได้อย่างดีว่าบิดาของท่านมีฐานะอยู่ในระดับเศรษฐี ในขณะเดียวกัน ก็เป็นเครื่องบ่งบอกถึงตัวท่านเองว่ามีความสำคัญต่อตระกูล และเป็นที่โปรดปรานของบิดามารดาเพียงใด นอกจากนั้น ท่านยังมีเพื่อนวัยเดียวกันอยู่มากมาย ยัสสะ ได้บวชในพระพุทธศาสนาในปีเดียวกับพระปัญจวัคคีย์ โดยออกบวชหลังพระปัญจวัคคีย์ไม่นาน ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นั่นเอง พระไตรปิฎกเล่าถึงวันที่ท่านออกบวชไว้ว่า เมื่อฤดูฝนมาถึง ยัสสะ ได้มาอยู่ที่ปราสาทประจำฤดูนั้นพร้อมด้วยนางระบำจำนวนมาก ท่านมีความสุขอยู่ท่ามกลางเสียงดนตรีขับกล่อม ชีวิตเป็นดังนี้เรื่อยมา จนอยู่มาในค่ำวันหนึ่ง ขณะที่บรรดานางระบำกำลังร่ายรำและบรรเลงดนตรีอยู่นั้น ท่านหลับไปก่อน แล้วมาตื่นขึ้นตอนใกล้รุ่ง ขณะนั้นบรรดานางระบำกำลังนอนหลับไหลไม่ได้สติ แสงสว่างจากประทีปที่ตามไว้ตลอดคืน ทำให้ท่านมองเห็นภาพนางระบำนอนหลับได้อย่างชัดเจน บางนางมีพิณตกอยู่ที่รักแร้ บางนางมีตะโพนวางอยู่ข้างคอ บางนางสยายผม บางนางนอนน้ำลายไหล บางนางนอนระเมอ ท่านเห็นภาพเหล่านี้แล้ว มีความรู้สึกเหมือนเห็นซากศพอยู่ในป่าช้า จึงเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายขึ้นมาทันที ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ ท่านเปล่งอุทานกับตัวเอง พลางสวมรองเท้าเดินลงจากปราสาท ตรงไปยังประตูใหญ่ แล้วเลยออกไปทางป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เวลานั้น พระพุทธเจ้าเสด็จจงกรมอยู่ณที่กลางแจ้ง พระองค์ทอดพระเนตรเห็นยสะกำลังเดินมาแต่ไกล ทรงทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น จึงเสด็จลงจากที่จงกรมมาประทับนั่งบนอาสนะ ยสะเดินเข้ามาใกล้พระพุทธองค์ทุกขณะ พลางเปล่งอุทาน ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง เชิญเถิดยสะ เชิญมาทางนี้ เราจักแสดงธรรมให้เธอฟัง พระพุทธเจ้าตรัสตอบ พระดำรัสของพระพุทธเจ้าทำให้ยสะเกิดสะดุดใจ ท่านหยุดชะงัก รีบถอดรองเท้าแล้วเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทันที เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้ว พระพุทธเจ้าทรงยกอนุปุพพิกถาขึ้นแสดงให้ท่านฟัง อนุปุพพิกถาคือการแสดงธรรมไปตามลำดับ ธรรมที่แสดงให้ยสะฟังไปตามลำดับนั้นคือ ทาน ศีล สวรรค์ โทษของกาม และอานิสงส์ของการออกจากกาม โดยพระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า การให้ทานและการรักษาศีล เป็นความดีที่ฆราวาสทำได้ ซึ่งเมื่อทำแล้วก็ให้ผลเป็นการเกิดในสวรรค์หลังจากตาย และสวรรค์นั้นเป็นแดนที่พรั่งพร้อมด้วยเบญจกามคุณที่ดีเลิศ แต่ถึงอย่างไร เบญจกามคุณที่ดีเลิศนั้น ก็ยังเป็นของต่ำช้า ให้โทษ สู้การออกบวชไม่ได้ ยสะฟังธรรมพาง พิจารณาตามไปพาง จิตที่วุ่นวายเริ่มสงบ พระพุทธเจ้าทรงทราบว่า ขณะนี้ท่านมีจิตสงบ ปราศจากนิวรณ์ ผ่องใสเบิกบาน เหมาะสมที่จะฟังธรรมขั้นสูงต่อไป จึงทรงแสดงอริยสัจสี่ให้ฟัง หลังจากฟังธรรมเทศนาจบลง ท่านได้บรรลุโสดาปัตติผลทันที โดยเกิดความรู้แจ้งว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับเป็นธรรมดา ฝ่ายทางบ้านของยสะ ครั้นรุ่งเช้าเมื่อไม่เห็นยสะ เศรษฐีผู้บิดาได้ส่งคนออกติดตามไปตามที่ต่างๆ ส่วนเศรษฐีเองก็ได้ออกติดตามด้วย โดยเดินทางมาทางป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ได้พบรองเท้าของบุตรชายวางอยู่ ก็จำได้ เพราะเป็นรองเท้าทองคำ จึงตามเข้าไปยังที่ที่เขาเชื่อว่าบุตรชายจะอยู่ที่นั่น พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นเศรษฐีเดินมาทางพระองค์ จึงทรงรอต้อนรับอยู่ ครั้นเขาเข้ามาใกล้ พระองค์จึงทรงบันดาลด้วยฤทธิ์ให้บิดากับบุตรชายไม่เห็นกัน และเมื่อเศรษฐีทูลถามว่าเห็นบุตรชายของตนบ้างไหม พระองค์ตรัสตอบว่า เชิญนั่งลงเถิดคฤหบดี บางทีท่านนั่งอยู่ที่นี่ จะได้เห็นบุตรชายท่านก็ได้ เศรษฐีรู้สึกโล่งใจเมื่อได้คำปลอบโยนจากพระพุทธเจ้า จึงถวายบังคมและนั่งลงด้วยอาการสงบ พระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุปุพพิกถาให้ฟัง จากนั้นทรงแสดงอริยสัจสี่ต่อ และเมื่อจบพระธรรมเทศนา เศรษฐีก็ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จเป็นพระโสดาบันเช่นเดียวกับยสะบุตรชาย ฝ่ายยสะ ขณะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้บิดาฟังอยู่นั้น ท่านเองก็ได้พิจารณาตามกระแสพระธรรมเทศนาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อจบพระธรรมเทศนา จิตของท่านก็คลายความถือมั่น หลุดพ้นไปจากอาสวะทั้งหลาย ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ณที่นั้นเอง พระพุทธเจ้าเมื่อทรงทราบว่ายสะได้บรรลุอรหัตผลแล้ว ไม่มีสภาพจิต ที่จะหวนกลับไปใช้ชีวิตแบบฆราวาสอีกต่อไป จึงทรงคลายฤทธิ์ให้ท่านกับบิดาได้เห็นกันและกัน ครั้นได้เห็นกันแล้ว เศรษฐีก็พูดชวนบุตรชายให้กลับบ้านไปอยู่กับมารดา และภริยาดุจเดิม ยสะไม่ตอบว่าอะไร ได้แต่ชำเลืองดูพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเข้าพระทัย ถึงความรู้สึกของยสะได้ดี จึงตรัสบอกเศรษฐีว่า ท่านคฤหบดี บัดนี้ ยสะได้เป็นพระอรหันต์แล้ว จึงไม่สมควรที่จะกลับไปครองเรือนอีกต่อไป เนื่องจากเศรษฐีได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว จึงเข้าใจตามที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกได้ดี ท่านไม่ได้รบเร้าอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน ก็สรรเสริญว่า เป็นลาภของบุตรชายที่ได้บรรลุธรรมถึงขั้นอรหัตผล และก่อนกลับ ได้กราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าให้ไปเสวยพระกยาหารที่บ้านของตนในวันพรุ่งนี้พร้อมด้วยยสะ เมื่อเศรษฐีกลับไปแล้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงบวชให้ยสะตามที่ทูลขอ โดยตรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด จบพระพุทธดำรัส ยสะก็ได้เป็นพระสมบูรณ์แบบในพระพุทธศาสนา และปรากฏชื่อว่าพยสะ ท่านพยสะบวชด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา เช่นเดียวกับพระปัญจวัคคีย์ ต่างแต่ว่าท่านได้บรรลุอรหัตผลก่อนบวช ไม่ต้องบำเพ็ญเพียรเพื่อละกิเลสอีกต่อไป พระพุทธเจ้าจึงไม่ตรัสในตอนท้ายว่า เพื่อกระทำที่สุดแห่งทุกข์ให้สิ้นไปโดยชอบ อย่างที่ตรัสแก่พระปัญจวัคคีย์ วันรุ่งขึ้น ท่านพยสะได้ตามเสด็จพระพุทธเจ้า ไปโปรดมารดา และอดีตภริยาที่บ้านของท่าน พระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ให้บุคคลทั้งสองฟัง จนได้บรรลุโสดาปัตติผลด้วยเช่นกัน บิดาของท่านพยสะได้เป็นอุบาสกคนแรกในพระพุทธศาสนา ส่วนมารดาและอดีตภริยาได้เป็นอุบาสิกาคู่แรกในพระพุทธศาสนาเช่นกัน ท่านพยสะนับได้ว่าเป็นพระมหาสาวกที่สำคัญ เพราะการออกบวชของท่าน นอกจากทำให้บิดามารดาและอดีตภริยาได้เป็นอุบาสกอุบาสิกาคนแรกในพระพุทธศาสนาดังกล่าวมาแล้ว ยังเป็นเหตุจูงใจให้บุตรเศรษฐีคนอื่นๆอีกห้าสิบสี่คน ซึ่งเป็นเพื่อนของท่านออกบวชตาม และได้บรรลุอรหัตผล ซึ่งได้รวมอยู่ในคณะพระธรรมจาริกรุ่นแรกด้วย พระพุทธเจ้ามิได้ทรงแต่งตั้งท่านพระยสะ ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้เพราะ ท่านมิได้ตั้งจิตปรารถนาตำแหน่งเอตทัคคะไว้ ได้แต่ตั้งจิตปรารถนาเพื่อการบรรลุอรหัตผลเท่านั้น วาจานุสรณ์ ท่านพระยสะ เป็นพระสาวกรูปแรกที่ได้บรรลุอรหัตผลในขณะครองเพศฆราวาส ท่านได้กล่าวแสดงความรู้สึกของท่านไว้ความว่า ทั้งทั้งที่เนื้อตัวยังหอมกรุ่นด้วยเครื่องรูปไร้ ทั้งทั้งที่ร่างกายยังงามพร้อมด้วยเครื่องประดับ เราก็ได้บรรลุวิชาสาม เราทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้แล้ว ท่านพระยสะ อยู่ในคณะพระธรรมจาริกรุ่นแรก ที่พระพุทธเจ้าทรงส่งไปประกาศพระพุทธศาสนา ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หกสิบ รูป บุพกรรมในอดีตชาติ อรรถกถาธรรมบท และอรรถกถาเถระคถาวงเล็บปรมัตถทีปนี กล่าวถึงชีวิตในอดีตชาติของท่าน ช่วงที่พบพระพุทธเจ้าสุเมธะ พระพุทธเจ้าสิทธัตถะ และพระพุทธเจ้ากัสสปะไว้ดังนี้ ชาติที่พบพระพุทธเจ้าสุเมธะนั้น ท่านเกิดเป็นพญานาค มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า วันหนึ่ง ได้นิมนต์ให้เสด็จมายังที่อยู่ของท่าน พร้อมด้วยพระสาวก ท่านพร้อมทั้งบริวาร ได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าและพระสาวก รวมทั้งได้ถวายพระไตรจีวรให้ครอง จากนั้นได้ตั้งจิตปรารถนา ขอให้ได้บรรลุอรหัตผล ในศาสนาของพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล พระพุทธเจ้าสุเมธะ ทรงเห็นด้วยพยานว่าความปรารถนาของท่านสำเร็จได้แน่ จึงพยากรณ์ว่า ในอีกสามหมื่นกัปข้างหน้า พระพุทธเจ้าโคดม จักเสด็จอุบัติขึ้นในโลก เธอจักได้ออกบวชเป็นสาวกของพระองค์แล้ว จักได้บรรลุอรหัตผล ท่านฟังพระพุทธเจ้าตรัสพยากรณ์แล้วเกิดปีติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ท่านได้ทำบุญอื่นๆ สนับสนุนอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต จากชาตินั้นบุญส่งผลให้เวียนว่ายอยู่ในภพภูมิต่างๆ จนมาถึงปุถุปบาทกาลของพระพุทธเจ้าสิทธัตถะ ชาติที่พบพระพุทธเจ้าสิทธัตถะนั้น ท่านเกิดเป็นบุตรเศรษฐีชาวเมืองสุทัศนะ และเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้นำเอาแก้วเจ็ดประการไปบูชาต้นกัณณิกา อันเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งตรัสรู้ จากชาตินั้นบุญส่งผลให้เวียนว่ายอยู่ในภพภูมิต่างๆ จนมาถึงพุทธุปบาทกาลของพระพุทธเจ้ากัสสปะ ชาติที่พบพระพุทธเจ้ากัสสปะนั้น ท่านก็มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก ถึงขั้นยอมสละเรือนออกบวชบำเพ็ญสมณธรรม จากชาตินั้นบุญส่งผลให้เวียนว่ายอยู่ในภพภูมิต่างๆ จนถึงพุทธันดรหนึ่ง ในช่วงพุทธันดรนั้น ท่านได้เกิดเป็นเทวดาและมนุษย์ มีอยู่ชาติหนึ่ง ท่านเกิดเป็นคนเก็บซากศพ โดยร่วมกับเพื่อนห้าสิบสี่คน เที่ยวเก็บศพไม่มีญาติไปไว้หรือเผาในป่าช้า วันหนึ่ง ท่านกับเพื่อนพบศพหญิงตายทั้งกลม จึงพร้อมใจกันนำไปเผาในป่าช้า ขณะที่กำลังเผาอยู่นั้น ท่านเกิดอสุภสัญญาคือ ความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่ของสวยงาม จึงเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆพิจารณาตามที่ท่านเล่าแล้วได้อสุภสัญญาเช่นเดียวกัน นอกจากบอกเพื่อนๆแล้ว ท่านยังกลับไปบอกบิดามารดาและภริยา จนคนเหล่านั้นได้อสุภสัญญาขึ้นมาด้วย ดังนั้นอสุภสัญญาในอดีตชาตินั้น ได้เป็นอุปนิสัยปัจจัย ให้ท่านออกบวชในชาติปัจจุบัน กล่าวคือ อสุภสัญญาในอดีตชาติเกิดขึ้นกระตุ้นเตือนจิต ให้ท่านเห็นบรรดานางระบำที่นอนหลับไหลไม่ได้สติ มีสภาพเหมือนซากศพในป่าช้า จึงทำให้ท่านเกิดความเบื่อหน่าย จนต้องออกบวชดังกล่าวแล้ว ท่านพยสนิพพาน ท่านพยสเถระได้บรรลุพระอรหัตผล อันเป็นประโยชน์สูงสุดของตน แล้วได้ทำหน้าที่ของพระสงฆ์ผู้ดำรงพระพุทธศาสนา ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ไม่ระบุว่าท่านนิพพานเมื่อใดและที่ใด อีกทั้งเรื่องราวบั้นปลายชีวิตของท่าน ก็ไม่มีบันทึกไว้ให้ทราบ แต่ท่านคงดำรงขันธ์อยู่พอสมควรแก่กาล สุดท้ายได้นิพพานจากไป